สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้พามาชมต้นทุเรียนนะคะ มารดน้ำต้นทุเรียน ตอนนี้กำลังแตกยอดเลยค่ะ กำลังแตกยอดมารดน้ำ ทุเรียนเพิ่งปลูกนะคะ ทุเรียนเพิ่งปลูก นี่เพิ่งปลูกได้ประมาณ 4 เดือนกว่าๆ ต้นก็ได้ประมาณนี้นะคะ มีต้นสะเดาด้วย อันนี้ซื้อมาต้นละ 20 บาท ต้นยังเล็กๆอยู่เลยค่ะ ต้นขนาดนี้ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว อันนี้ลิ้นจี่ไร้เม็ด ลิ้นจี่ไร้เม็ด กำลังแตกยอดนะคะ กำลังแตกยอด เมื่อวานเอาขี้เถ้ามาพ่น แล้วก็ แช่น้ำไว้1 คืน แล้วก็เอามาราดตรงโคนต้นนะคะ ขี้เถ้าดังไฟเท่านี้แหละค่ะ เอามาใส่ก็ ต้นมันก็ สวยงามดี ขี้เถ้าเราเอามาโรยๆ รอบทรงพุ่มนะคะ ไม่ต้องเอาเข้าไปชิดต้นมันนะคะ เอารอบทรงพุ่ม ออกมาตรงยอดปลายใบมัน ปลายใบมันอยู่ไหนเราก็รอบ ลาดรอบเลยค่ะ ลาดรอบทรงพุ่มมัน ก็ได้ประมาณ นี้ค่ะ ก็แต่ละต้นก็ โอเคนะคะ แต่ละต้นก็ ไม่มีต้นตายค่ะ มีต้นตาย อันนี้ก็เอาต้นเล็กเข้ามา ต้นนี้ก็ตอนซื้อมาไม่มีใบเลยค่ะ ใบไม่มีใบร่วงเขาแถมให้ 3 ต้นที่เขาแถม เขาบอกเอาไปปลูกเลย เพราะว่ามันไม่มีใบมีแต่ลำต้น ก็เอา มาลงปลูก เดี๋ยววันหลังจะลงคลิปวิธีปลูกให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปวิธีปลูกให้ดู เนี่ยเหมือนต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้เขาเอาให้ มันไม่มีใบเลยนะคะ ไม่มีสักใบเลย ยังว่ามันจะรอดหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีใบสังเคราะห์แสง แต่ก็เสี่ยงดูค่ะ ก็เสี่ยงเอามาปลูกดู ก็ผลปรากฏว่าก็เนี่ย มันก็กำลังจะแตกยอด มันก็แตกยอด มันก็แตกเต็มต้นเลยนะคะ ก็ เทคนิคในการปลูกนี่ก็คือลองผิดลองถูกค่ะ ดูจากคลิปบ้าง แล้วก็เอามาลองดัดแปลงลองผิดลองถูกเอาคลิปนั้นมาผสมคลิปนี้ เอามาผสมผสานกันแล้วก็ลองผิดลองถูกดู แล้วก็มาลองทำดูว่าต้นนี้ทำแบบนี้ ต้นนี้ทำแบบนี้ ลองดูซิว่าตัวไหนมันจะมีการเจริญเติบโต ตัวไหนมันจะประสบผลสำเร็จ พอลองมาทำดู ต้นเนี้ย ตายแล้วเหลือแต่ลำต้น ก็เหลือแต่ลำต้น ต้นนี้ปลูกใหม่ ปลูกยังไม่เป็น ปลูกแรกๆเลยนะ ปลูกใหม่เลย ทำทุเรียนยังไม่เป็น ก็ลองขุดรอบโคน ดูราก ดูราก ดูรากทุเรียน แล้วก็ลองปรุงดินรอบโคนดู ว่ามันจะรอดไหม ก็ลองเสี่ยงดู มันก็แต่ก่อนมันตายเรียบร้อยแล้วนะคะ ตายเรียบร้อยแล้ว ตายเนี่ย แบบตายเนี่ย ตายเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ก็เลยลองดู แต่ผลปรากฏว่ามันมียอดออกมาค่ะ มันมียอดออกมาแล้ว ตอนนี้มันก็ยังรอดอยู่ นี่ มันก็มียอดออกมาแล้ว ก็คิดว่า วิธีนี้น่าจะได้ผล เพราะว่ามันทำให้รากมันเดินได้ และที่สำคัญรากขดนะคะ รากขดนี่ต้องตัดออก ต้องตัดรากขดออก ต้องรื้อถุงตัดรากขดเนี่ย ต้นนี้ โตละ เนี่ยก็เอาไม้วัดลองดู ไม้วัดลองดูว่า เดือนนี้ได้ขนาดนี้ แล้วมันจะได้ขนาดไหน แล้วมันจะสูงได้ขนาดไหน ค่ะ มันจะตื่นเต้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็มีหลายต้นที่ เนี่ย อย่างต้นนี้ก็ตอนปลูกใหม่ๆ ตอนปลูกใหม่ๆ ทำอะไรก็ไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะทำวิธีไหน ก็ปลูกไปแบบไม่รู้เรื่อง มันทีแรกมันยอดมันไม่เดิน ยอดมันไม่เดิน แล้วมันก็ไม่ไปไม่มา มันไม่โตไม่ตาย แต่มันไม่โตก็เนี่ยแก้ เนี่ยแก้ ตอนนี้มันก็มีใบใหม่ออกมาแล้วค่ะ เนี่ยเราก็มาแก้ เราก็มาแก้ก็ แก้แล้วก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ เนี่ยจากพวกนี้ มีอยู่ประมาณ 5-6 ต้นค่ะที่ปลูกเริ่มแรกที่ปลูกไม่เป็น เนี่ยเหมือนต้นนี้ ต้นนี้ก็ตาต้นขนาดนี้ก็ตายก็ตัดออกตัดออกจนเหลือเท่านี้ ก็เลี้ยงมาค่ะก็ปรับปรุงก็หาวิธีดู ก็ได้ประมาณนี้ นี่ก็แตกยอดละ แตกยอด ไม่ได้มาดูตั้งนานแล้ว ฝนตกก็เลยไม่ได้มารดน้ำมัน ไม่ได้รดน้ำก็เลยไม่ได้มาดู ตัวนี้ก็แก้ไข ตัวนี้ก็แก้ไข แก้ไขรอบๆ แก้ไข โคนดินดูว่ารากมันน่าจะเดินไม่ได้ เพราะดินนี้เป็นดินทรายล้วน ดินทรายรากน่าจะเดินไม่ได้ก็มาแก้ไข แก้ไขดิน ตัวนี้ก็แก้ไข นี่แก้ไข เริ่มแตกยอดแล้วค่ะ ก็รอดูว่า1 ปีจะได้ขนาดไหน ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกปลูกอีกที่หนึ่งนะคะ ตัวนั้นก็โตแล้วค่ะ อันนั้นท่วมหัวละ อันนั้นปลูกก่อน อันนี้ปลูกทีหลัง เนี่ย ตอนนี้ลองปลูกใส่เข่งลองดู แต่ตัดใต้เข่งนะคะ แต่ตัดก้นเข่ง ตัดก้นเข่งแล้ว ยังคิดอยู่ว่า จะเอาเข่งออกหรือไม่ออก ถ้าไม่เอาออกก็ว่าจะเอาติดไว้นี่เลยค่ะ เพราะเราตัดก้นมันละ เราตัดก้นมันเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มูซันคิงต้นเล็ก มูซันคิงนี้ รู้สึกว่าจะโต ค่อนข้างที่จะเร็วหรือเปล่า เพราะว่า ปลูกพร้อมกันมันได้ขนาดนี้ ต้นนี้ เห็นแต่เพื่อนปลูกนะคะเนาะ เห็นเพื่อนประสบความสำเร็จเพื่อนปลูก ก็ยังลองปลูกลองดู มันจะรอดให้จนเป็นออกลูกหรือเปล่าเราอันนี้นะยังไม่รู้ แต่ว่าเท่าที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีต้นตายค่ะ ลองผิดลองถูกใหม่ๆพอมีบ้างค่ะต้นตายต้นที่มันไม่ตายแต่ว่าใบมันร่วง มันร่วงแล้วก็มาแก้ไข แก้ไข แก้ไขใหม่ ปลูกใหม่ เอาขึ้นมาดูรากแล้วก็แก้ไขดินแล้วก็ มาดูแล้วก็เอาลงดินกลับลงดินใหม่ มันก็กลับมาเป็นสภาพนี้ค่ะ มันเนี่ยต้นนี้ก็ ไม่มีใบร่วงหมดละ ก็ถอนออกแล้วก็ขุดขึ้น ขุดขึ้นแล้วลองมาทำใหม่ ทำใหม่มันก็ได้ต้นขนาดนี้ค่ะเนี่ยแต่มันก็จะไม่ทันเพื่อนเพราะเพื่อนมันไม่มีปัญหา แต่ต้นนี้มีปัญหา แต่ต้นนี้มีปัญหาแต่เราแก้ไขมันก็ได้มาระดับนี้นะคะ จ้ะ อันนี้ก็ขี้วัวค่ะขี้วัวหมักไว้ ขี้วัวหมักไว้นะคะหมักเอาไว้ใส่โคนต้นทุเรียนนี่แหละค่ะ แต่ต้องหมัก EM หมักไตรโคโดมา ต้องหมักทิ้งไว้ไม่ต่ำกว่า3 4 5 เดือนแต่ตัวนี้หมักได้6 เดือนแล้วค่ะใช้ได้แล้ว ใช้ได้ แล้ว ได้6 เดือนแล้ว เราต้องลองผิดลองถูกค่ะลองผิดลองถูกลองดู เราต้องคิดว่าคนอื่นเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ลองผิดลองถูก คิดหาวิธี ก็ มันไม่ตายนี่ก็ภูมิใจแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะพามารดน้ำต้นทุเรียนค่ะสวัสดีค่ะ